สวัสดีครับ ตอนนี้เราเอ่อเดินอยู่กับคุณวีนะครับที่เราสังเกตนะครับ อ่ะนี่ อ่ะขึ้นไปข้างบน กิ่งมากไหมครับ
เยอะครับพี่
เยอะนะครับอ่ะเดินต่อ
ครับพี่
อ่ะข้างบนรกมากเลยอันนี้หมายถึงว่าคนบนบ้านมากนอนกินฟรีอยู่เยอะ
เยอะ เยอะ
เยอะมากอ่ะนะเราต้องจัดการคนบนบ้านออกให้ได้ นะครับ เมื่อคนบนบ้านอ่า อ่ามีอยู่สิบคนแล้วก็หาอาหารอยู่สี่คนแล้วหกคนนอนกินนี่เราต้องต้องจัดการให้อาหารมันสมดุลถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่านะครับ อ่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ คือเราต้องจัดการคนบนบ้านให้เหลือน้อย อ่าเพื่อ อ่าการหาอาหาร การปรุงอาหารของทุเรียนนี่โดยเฉพาะทุเรียนนะครับ จะต้องเหลือน้อยแล้วก็ต้อง อ่าการสะสมอาหารนี้ถ้า ถ้ากิ่งมาก แล้วก็กาขวากเยอะนี้ จะสะสมอาหารไม่ได้นะครับ อ่ะขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ